ปั้ป-ใบเตยเข้ารับประทานน้ำพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาห์ของนักร้องหนุ่มอย่างปั้ป โปเตโต้และแฟนสาวคนสวยใบเตยสุวพิชที่มีกำหนดการแต่งงานในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกเลยว่าอดที่จะตื่นเต้นทนทั้งคู่ไม่ได้จริงๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้มีการปล่อยภาพพรีเวดดิ้งให้แฟนๆได้ชมกันบ้างแล้ว นอกจากนั้นก็มีการลองชุดแต่งงานเดินสายแจกการ์ดให้ผู้ใหญ่และเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นทุ่มเทกับงานแต่งครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะอยากจะทำให้งานออกมาดีที่สุด ล่าสุดทั้งคู่ถือเอาฤกษ์เอาดีขอพรก่อนเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ควงกันเข้าไปกราบขอพร และรับประทานน้ำพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยหนุ่มปั๊บได้ออกมาโพสต์รูป พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าใกล้วันสำคัญเข้าไปทุกที เมื่อวันก่อนผมเตย และครอบครัวก็มีโอกาสได้เข้าไปกราบขอพร และรับประทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และได้ถวายเครื่องสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ต่อไป ซึ่งเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆในชีวิตสำหรับผมเหลือเกินครับ ผมต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ไทม์สำหรับแม่งานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครูปาน ครูแป้ง ที่คอยสนับสนุนมอบความรักให้ผมกับเตยเสมอมา ขอบคุณพี่จอมสำหรับชุดผ้าไทยและชุดสวยในครั้งนี้ และดอกไม้พวงมาลัยสวยๆจากพี่เอี่ยว ขอบคุณน้ำใจไมตรีทุกท่านที่มอบให้จริงๆ เห็นแบบนี้ก็อดที่จะตื่นเต้นและดีใจแทนทั้งคู่ไม่ได้เลยนะคะ